อ้าววุ่นวายพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซีทุกท่าน
สบายดีพี่น้อง
พอๆกันคือเก่าพี่น้องซ่องน้องพายุพอๆกันยำ
หนึ่งปลา
แรงเด้อ
มาพี่น้อง
กินข้าวพี่น้องพร้อมหน้าพร้อมตามื้อนี้
หนึ่งปลาพี่น้องเอ้ย
อืม
ก้อยไข่มดแดง
โอ้ยใส่เสื้อนะ ใส่เสื้อคลุมมึงคนน้อยๆไปใส่เสื้อใหญ่ๆยับเข้า
เสือก็จักมันอยู่ใช้เบิด
ยับเข้าต้อง ยับเข้าอีเลย
โอ้ยอย่าตักไหมลูก
สบายดีพี่น้อง
อืม
นี่ค่ะ
เอาสดเองเอาเอาสดสด
มาพี่น้องกินข้าวเด้ อ
จะหรือเห็นเลย
หนึ่งป้า เด็กๆมาพากัน
เอาสดสด
พากันเดินตึกแห่
ก็ไอ้คือบ่มีผักหอม
เออบ่มีใส่ผักหอม
หอมไม่หอมหอมบ่ได้ไปเก็บ
หอมปลา
ก้อยไข่มดแดงทั้งก้อยทั้งขัวพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เนี่ย อยากสดให้ได้แต่มาสดบ่กิน
เอา
สดยังมีบ่
มีกับไข่มดแดง
สดยังบ่เป็น
หนึ่งปลาคอใหญ่
อืม
เออ
หนึ่งป้า
จน
ว่านี่เห็ดปลาสมมานี่หนึ่งป้า
จนแหลกแล้วพี่น้องไอ้พายุเห็ด
อืม
จน
ง่ายไปง่ายมา
กินข้าวแรงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ยัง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  แซ่บบ่
กินนำกันเลยพี่น้องเลย ไข่มดแดงกระจ้องตัว
ทั้งก้อยทั้งขัว
นี่ไปจะเพชรยังไงจ้ะ
เอาให้กินให้กิน
ไปยังไปป้อนหมูไปเรียกให้อยาก
อืมอันนี้ก็เลี้ยวกันเอาให้กิน
อืม
ยามัน
แล้วก็ลูกกับหลานแล้วก็คนดื้อ
ถ้าก็อาบน้ำอย่างได้นี่ได้ฮะ
เขาเจอกระเตาอ้วน ทุกแห่
ตึงแฮพากัน
อืมเฮยัง
<coughs> พากันไหล
ทั้งคำแบบขึ้นเมื่อขึ้นเมื่อ
อืมไปลูก
ต้องผูกควายว่ะ
มามาลูก
มันคือแฮ อืม
ทั้งคำแล้วก็ให้ต้องผูกควายผูกวัว
ย้อย ฮะ ฮะสิไปสวดบ้าน
เฮ้ยมีตกยังไง
อืม เออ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 
อืมเอามาหันนี่นี่นี่
อืมเอามายับเขามาใกล้ๆมันอยากเล่น
อืม
อืมเอาใส่ค่ะเอา
หายเนี่ย
ใช้ของเล่นมันถิ่มลงตารางหมดบ่ โอ้ยโอ้ย
ของเล่นของคนอื่นดอก
ตกตารางใช่ไหมเนาะ
ยังยังกับยังดอก กินเท่ทั้งลงตารางมืด
ไป
ฮ่าฮ่า
นั่นนั่นนี่
ฮ่า ฮ่า
ปลาสมในหันมันบ่ได้เอาออกมาใส่โอ้โห
อืม แล้วกระปุกมาเลย
เอาลงมาทำทำให้เดียวเลย ซื้อได้เลย อืมโหลด กินข้าวสายป่วน โอ้ยอยู่เอ้ยตก
พริกภูเขากันค่ะ
ขนาดนั้น
เจอเดี๋ยวเขาตัวเอง ให้มากินไว้เด็ดป่ะ
เทียมบ่
อืมข้าวเที่ยง ผักผักกับบริอันผักกระโดดกระโดดกระโดดยังบริมีบ่บ่ได้โป่งบ่ ยับเข่าเจอได้อิ่มแล้ว
โอ้ยหาเลย
ยับเข่าลูก ยับเข่ายาย อืม ทั้งก้อยทั้งขัวแม่มี่เพิ่นว่าคิดว่าสิบ่ได้ หมดแดงบ่อียามฝนตกฝนตกเลยมันตึงเด้มีไข่ใหญ่ โอ้ยอยู่เอ้ย เจะแม่นเด้ลูกเอ้ย ผู้ไปนั่งได้เอ้ยมีผู้ไปหา มันก็สิฮักและดึงนี่นี่ ปลาลุงตาลายบ่แลอยู่เอ้ย อย่าเฮ็ดมันสิฮัก ได้แล้วพี่น้องเอ้ยอือ เออ เออ โอ้ย อิหยัง ฮะ ยาแหละกัน บ่จักแล้วเฮ้ย อืม
นี่ลูกเบอร์มันนะ
อย่าดึงลูก โอ้ยผู้ผู้ผู้
ผิดตัวหายเจ้า
ป๋าจี บ่ป๋าจี นี่หยัง น้ำลายเต็มบ่เลย เออนั่นนั่นนั่น เอามือบนขา
น่ะ
มือบนขา นั่น
ไว้มือนั่นแหละ
นั่น นั่นนั่น
วิ่งไว้พ่อไม่ดอก
เอาตบมืออะไร ตบมืออะไร ตบมืออะไร ตบมือได้
เอาเป็นเดียว
ตบมือได้กินไปหน้ามือ
โอ้ยมันเป็น
น้ำไอ้น้อยเต็มมือเต็มตีน
เนี่ยเอาไปเล่นหันใจ
ปุ๊บปุ๊บตบมือได้ ตบมือได้กินไปหน้าอ่อนน้ำไอ้น้อยเต็มมือเต็มตีน
เออนำเขาเลย
มันหนา
ตบมือได้กันไปนะอ่ะน้ำน้อยเต็มมือเต็มตีนปุ๊บ
มาแล้ว มีแต่นี้ดูฟองขึ้นหัวมีบอกเขา
ตบมือ ตบมือได้กันไปน้ำอ่อนน้ำอ่อนน้อยเต็มมือเต็มตีน
มาจากถวย ประมาณแต่เงี้ยมาเถอะ
จุ๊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 
ที่หมูอย่างหนึ่ง
จุ๊ อ่ะ
เนาะมาท้องเนี่ย
ตบมือได้กันไปน้ำอ่อนน้ำอ่อนน้อยเต็มมือเต็มตีน
มาจากถวย กูเห็นแต่ซ้ำเนาะ
ก็คือ
ตบมือได้
บอกว่ามาท้องเนี่ยเด้อ
ตบมือได้กันไปน้ำอ่อนน้ำอ่อนน้อยเต็มมือเต็มตีน
มาท้องเนี่ยเด้อ
ลวกมันก็เลยว่า
ตบมือได้กันไปน้ำอ่อนน้ำอ่อน
นี่ห่อสีฟ้าสีเขียวหมดแท้
อืมเออว่าแฮะ
ตบมือได้กันไป
นั่นก็คือ เขาบอกให้อด
บ่ได้ใส่ปรุงหยังเลย ห่อบ่ได้สิห่อสีเขียวได้
สีแดงบอก
อืม
มันก็บ่แท้จ้ะ
มาพุ่งไปทางเหอะ
บ่ได้ปรุงหยัง
ให้ก็ให้
หืม กะเกาก็ใส่
มันเป็นน้ำเสียนตะกี้เสียนมันหนึบๆเดี๋ยวนี้เสียนมันบ่คือเก่า
ก็ลวกเครื่อง ก็เลย
บ่ จึง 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 มื้ออื่นเตรียมโตไปขุดมันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเก็บมันหาใคร
เอาหนวดน่ะใส่มี
มันเป็นหยัง
ยาแหลมบ่เห็น
เฮากับปากเปื่อยคือกันเฮากัน
อืมมันฮ้อนใน
ทั้งในทั้งเทิง
มันแดดหลาย
มันเป็นตุ่มน้อยๆมันก็แตกเลย
มันเกี่ยวกับเด็กนะ
เอาหนวดนั่น
เขาแต่เด็กเราไปเป็นยังไง
เป็นบ่เป็นมันก็บ่เป็น
เนี่ย
โอเคพี่น้องเฮาสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง
นี่เราไปแต่แดดมาเลย
นี่
วุ่นวายแหละ
สบายดีนะ
คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องสบายดี